ครับสวัสดีครับคุณครูก้าวนะครับจากช่องนายก้าวนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับไปติดตามช่องของเด็กๆแต่ละคนกันด้วยนะครับช่องนั้นก็คือช่อง
สวัสดีค่ะเอลนะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อช่องชื่อว่าชนุสานะคะฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากชื่อช่องด้วยนะคะ ชื่อช่องชื่อว่าลูกเกดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะชื่อต้นอ้อนะคะ จากช่องต้นอ้อทีวีนะคะ ก็ฝากไปติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับ vlog หรือไปทั่วโรงเรียนนะไปทัวร์โรงเรียนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมยนะคะ ชื่อช่อง YouTube ว่าพีรพาเหมยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกดแก้วพลาเกตอยู่ชั้นป .4/2 ช่อง YouTube ลูกแก้วสุดสวย ฝากติดตามด้วยนะคะบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์ค่ะ ชื่อช่องชื่อว่าวัฒนาค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกิติการเตมีค่ะ ชื่อช่องชื่อคนใหม่ทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องเดียวของสุวรรณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากชื่อช่องด้วยนะคะ ชื่อช่องชื่อว่าโซโลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อช่องณัฐนิชาทีวีนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ช่องสุริพันธ์ซีฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาวินอรัญยีขอฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องออกัสทีวีฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อยูโรนะครับ มาจากช่องเล่นสปีดดิฟเตอร์นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม ช่องชูก้า XD โอเคบ๊ายบาย